ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เป็นคลิปที่2นะคะ ต่อจากคลิปแรกนะคะ การเข้าเที่ยวชม เพลาเพลินนะคะ อันนี้เป็นของเอกชนนะคะเด้อเพิ่นสร้างมาเพื่อให้คนได้มาเที่ยวเด้อค่ะเด้อให้คนได้เข้ามาเที่ยว บัตร150นี่บ่ได้แพงเด้อค่ะเด้อเพราะว่าที่ท่องเที่ยวนี่งามหลายเด้อค่ะเด้อ มีหลายโรงเรือนเด้อค่ะเด้อ อันนี้การสร้างด้วยความรักเนาะค่ะเนาะผู้มีเงินเพิ่นก็เฮ็ดได้เนาะนี่ ซุ้มไม้เพิ่นงามๆค่ะนี่เข้ามาข้างในเด้อค่ะนี่ เป็น ด้วยรักและภักดีนะคะอาคารนี้เด้อค่ะเด้อ คุณป้าก็จะว่าเข้ามาข้างใน งามไหมคะสวยไหมคะ มาดูค่ะดอกไม้เราย่อยาเนาะค่ะเนาะ งามเนาะค่ะเนาะเพิ่นตกแต่งงามเลยค่ะเด้อ ซุ่ม Happy New Year Happy New Year เด้อหม้องนี้ เพลาเพลินนะคะเด้อ เพลาเพลินบุรีรัมย์นะคะเด้อ นี่ค่ะงามบ่ค่ะงามบ่ เป็นของตกแต่งภายในอันอำเภอจังหวัดนี่แหละเนาะค่ะเนาะ เพิ่นจัดแสดงแล้ว ก็เป็นสถานที่ให้ท่องเที่ยวมีหลายๆแบบอะเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็สิป้าก็สิพาไปเบิ่งเด้อค่ะเด้อเพราะว่าอั่น คือว่าป้ายังบ่ได้เคยมานะป้าก็เลยต้องสาธยายแต่ละตอนไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ผ้าทอพื้นบ้านอีสานใต้เด้อค่ะเด้อ อันไหมมีหั้นล่ะเนาะเลี้ยงม่อนเลี้ยงไหมคือบ้านเราอะเนาะเนี่ยเนาะ ภาคอีสานน่ะเนาะค่ะเนาะคือกันเนาะนี่จั่งซี้เนาะค่ะ เบิ่งผ้าฝ้ายเด้อค่ะเด้อพาเบิ่ง อันนี้คือผ้าฝ้ายเด้อค่ะเด้อ ตีนแดงอะเนาะนี่เนาะนี่เนาะ นี่เด้อค่ะผ้าฝ้ายเป็นผ้าที่ทอมาจากปุยหรือ หุ้มเมล็ดฝ้ายเด้อค่ะเด้ออันนี้ก็ นี่ล่ะนี่ค่ะเม็ดฝ้ายสมัยน้อยๆเนี่ยคุณป้าก็เคยนั่นอยู่ มีฝ้ายมีเฝืออยู่บ้านอยู่ค่ะนี่เฮ็ดนี่นะคะจากใยอันนี้ล่ะค่ะเนี่ย ผ้าไหมก็มีตัวหนอนตัวดักแด้ตัวเนาะ <laughs> สมัยน้อยๆเคยกินอยู่ <laughs> ผู้ใดก็สิเคยกินอยู่เนาะ30-40 ปีขึ้นไปเนาะโอ้ยงามโอ้ยเล็บบ่งามบ่โซ่แล้วล่ะ <laughs> นี่ค่ะผ้าไหมโอ้ยงามค่ะงามงามงามนี่ค่ะตัวม่อนตัวไหมเด้อค่ะเด้อ เพิ่นน่ะเฮ็ดเป็นวิธี ผลิตอะนะคะผลิตนี่ล่ะผ้าถุงนี่ล่ะค่ะ มาจากหม้องนี้ก่อนแม่นบ่ล่ะค่ะตัวหนอนก่อน ก็มาอั่นเฮ็ดเป็นเส้นเป็นอิหยังโอ้ยหลายขั้นตอนค่ะ ส่วนสิได้เด้อค่ะเด้อบ่แม่นได้ง่ายๆนี่นะคะ โอ้ยรูปงามเนาะค่ะเนาะรูปรัชกาลที่9เด้อค่ะเด้อ โอ้เพิ่นแต่งงามค่ะแต่งงามอีหลีพู้นน่ะ เบิ่งนี่ค่ะ อันนี้ก็คือ คนเอกชนนะคะเด้อเพิ่นเป็นผู้สร้างขึ้นมา เพื่อเป็นที่ท่องเที่ยวของอำเภอคูเมืองเด้อค่ะเด้อของจังหวัดบุรีรัมย์เด้อค่ะผู้ใดได้มีโอกาสมาเที่ยวบุรีรัมย์ก็เลยมาเด้อค่ะมันประมาณ30กว่าโลหนึ่งเด้อบ่ไกลดอก อุ้ยจะมันงามหลายเนาะ โอ้ยสะอ่อนสะอ่อนสะอ่อน เนี่ยมันเป็น ฮะ
มาอีกแล้วกลุ่มหนึ่ง
เออไปย่างย่างย่างไปโลดเฮาก็ย่างไปธรรมะบวกธรรมชาตินี่แหละก็เป็นธรรมชาตินี่แหละค่ะ โอ้เพิ่นก็มีข้อความข้อคิดเนาะให้เฮาเบิ่งนี่ล่ะค่ะไป เฮาก็สิไปต่อไปตึกหนึ่งเด้อค่ะเด้อ เบิ่งเด้อค่ะเด้อ โอ้โอ้นี่เด้อค่ะเด้อ ผู้ที่เพิ่นสร้างเด้อค่ะเด้อ ดิฉันอยากสร้างประโยชน์และคุณค่าให้กับแผ่นดินว่าซั้นอ่านก็บ่เห็นล่ะเนาะเพราะว่าตาเราก็บ่ดี
ชาวอีสานให้เด็กได้เรียนรู้
เออให้เด็กได้เรียนรู้เด้อค่ะเป็นห้องเรียนสำหรับเด็กๆเด้อค่ะเด้อ
นั่นประธานคุณแม่เพิ่นนี่
โอ๊ยจั่งแม่นเพิ่นดีเด้อค่ะเด้อ อันนี้แม่เพิ่นบ่เนี่ย
บุญคุณแม่
โอ้โอ้คุณแม่ <laughs> เดี๋ยวเด้อค่ะเบิ่งแม่เพิ่นก่อนเด้อค่ะนี่ผู้เพิ่นสร้างเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะนี่ๆๆผู้นี้เด้อค่ะเด้อ โอ้นี่เด้อค่ะเด้อนี่เนี่ย ชื่อคุณชนิดานะคะอัษฎาธรเนาะ
นี่
ประธานบริหารโครงการเด้อค่ะเพิ่นผู้สร้างเด้อค่ะ
เป็นผู้บริหารนี่อันนั้นเป็นประธานอันนี้เป็นผู้บริหาร
อันนี้ผู้บริหารคือลูกสาวเนาะ
เนี่ย
นี่ค่ะลูกสาวเพิ่นงามตอนละค่ะนี่เนี่ยลูกสาวเพิ่น เนี่ยเป็นผู้อันคุณพรทิพย์เด้อค่ะเด้อ ผู้บริหารนี่ค่ะที่เพิ่นมีโครงการขึ้นมานี่ค่ะ เพิ่นสร้างโอ๊ยอ่อนซ้อนเนาะค่ะเนาะ บ่มีเงินเฮ็ดบ่ได้เด้อค่ะ <laughs> มีเงินน่ะเฮ็ดเพื่อประโยชน์อัน ให้กับประเทศชาติบ้านเมืองก็สิมีความสุขกว่าเนาะค่ะเนาะให้คนได้เข้ามาท่องเที่ยวให้คนได้มาศึกษานี่มันเป็นความสุขอย่างหนึ่งเด้อค่ะเด้อ ดีกว่าอั่นไปเฮ็ดอย่างอื่นเนาะค่ะเนาะมีเงินน่ะเนาะเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนี่ล่ะค่ะดีที่สุดเฮาก็ได้บุญได้กุศลแม่นบ่ค่ะทุกอย่างนั่นล่ะค่ะ คือคุณป้าน่ะบ่มีโอกาสดอกค่ะเพราะคุณป้าบ่รวย <laughs> นี่ตอนกำลังก่อสร้างเด้อค่ะเด้อเนี่ย โครงการอุทยานไม้ดอกพระเพลาเพลินว่าซั่นนี่ค่ะเนี่ย บ่รู้ว่าตอนกำลังสร้างนี่ตอนนี้เพิ่นสร้างมาแล้วค่ะเนี่ย โอ๊ยงามหลายเนาะสะออนเนาะ เออเดี๋ยวไปเพิ่นก็มีหลายอาคารเด้อค่ะ มีหลายอาคารเอาไปไสเนาะค่ะนี่โอ้ไปทางนี้บ่ นี่ค่ะ เฮาก็สิไปต่อเด้อค่ะเด้อบัดนี้ <coughs> มันสิมีทางย่างเด้อค่ะ โอ้ยงามบ่ค่ะงามบ่งามบ่งามบ่ งามไหมงามไหมเบิ่งเด้อค่ะเด้อนี่ๆเบิ่งดอกไม้เด้อ เห็นบ่ค่ะเห็นบ่ เห็นบ่ค่ะดอกไม้สวยงามเนาะ เห็นบ่ค่ะดอกไม้สวยบ่สวยบ่ เออสวยบ่ สวยบ่ค่ะสวยบ่ ฮะ อะ โอ๊ยดอกไม้ก็งามเนาะนี่ต้องรดน้ำตลอดเด้อนี่เนาะ เพราะว่าอั่น ดอกไม้นี่มันต้องโดนน้ำเรื่อยๆค่ะเพราะว่ามันสิตายมันสิเหี่ยวเนาะ พู้นแหมอันนี้ก็งามเด้อค่ะเพิ่นก็ใส่กระถางใส่หยังไว้เนาะ เอองามอยู่ค่ะมีหม้องนั่งมีอิหยังให้เรา โอ้ยเป็นซุ้มเนาะค่ะ โอ้ยนี่ค่ะ คนมีเงินเพิ่นเฮ็ดเนาะเบิ่งแหน่ค่ะ เบิ่งแหน่ค่ะเนี่ย ก็คือเป็นการจัดดอกไม้อะล่ะค่ะใน อุทยานเด้อค่ะเด้อนี่ นี่ค่ะ งามบ่คะงามนะงามไหมคะ โอ๊ยอลังการงานสร้างอีหลีเดะออนซอนเนาะค่ะเนาะ
ไป
อันที่ว่าดอกนี่ป้าบ่รู้เด้อว่าชื่อดอกอิหยัง <laughs> อย่าถามเด้อ <laughs> คือว่าป้านี่เป็นคนจำอิหยังบ่ค่อยได้ดอกค่ะความจำมันสั้น
ว่างอยู่ป้าค่ะ
ความคิดมันยาว <laughs>
เออเดี๋ยวสิโทรหามันเบิ่งเด้อ
สะออน สะออนสะออนบ่
พอดีมือมันบ่ว่างจังมือดอกคนเฮาน่ะเฮ็ดงานจังมือดอกพอดีมื้อนี้พอมีเวลาก็เลยเพื่อนมานำก็เลยพาเขามาเที่ยวสนามฟุตบอล
อืม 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 โอ๊ย โอ๊ยงามบ่ค่ะงามบ่โอ้จักแม่นดอกอิหยังเนาะ
มานำ
ดอกอิหยังอะชมพูม่วงนี่แหมหึ โอ๊ยงามหลายหน้าหนาวเนาะค่ะเนาะประเทศใดก็ดอกไม้ก็งามเนาะอุ๊ยนึกว่าสะระแหน่เกือบเด้อนี่เด้อ เกือบเก็บไปกิน <laughs> คืองามคักงามแน่แท้ล่ะหึโอ๊ยอีพ่ออีแม่เอ๊ย เบิ่งแหน่สีม่วงก็งามมีผู้บางคนว่ามักสีม่วงว่าซั้นนี่นะคะดอกไม้ให้คุณนะคะสีม่วงค่ะสีม่วงสวยงามอีหลีเนาะ อันนี้ก็น่าสิเป็นดอกไม้ที่ว่า บอบบางน่ะค่ะ อ๋อชื่อว่าดอกอ้าวแม่นบ่เนาะว่าแม่น ดอกลำเพยแม่นบ่คะนี่ดอกลำเพยบ่ อ๋อลำเพยมันก็สิเป็นดอกอีกหนึ่งเนาะสีเหลืองๆเนาะอ๋อต้นมันนี่ต้นนี่ดอกลำเพยโอ๊ยฮ้วยก็
ไปทายยังบอกว่าเจ้าไม่แจ้งไปมาทายดอกไม้เมืองหนาวข้างในน่ะ
นี่ เข้าไป นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ๆๆๆงามบ่ค่ะสีชมพูสีชมพูก็งามเนาะ โอ๊ยโอ๊ยๆๆๆอีพ่ออีแม่โอ๊ยสิพาเบิ่งดอกไม้ข้างนอกเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวสิพาเข้าไปข้างในเด้อ เดี๋ยวสิพาเข้าไปข้างในเด้อนี่ค่ะพาเบิ่งอันนี้ก่อนเนาะนี่เบิ่งดูจักรยานเพิ่นก็แต่งเบิ่งดูค่ะงามบ่ โอ๊ยอ่อนซอนเนาะค่ะเนาะดอกไม้เนาะพู้นน่ะเบิ่งแหน่ ดอกไม้ของเขาเจ้าแหม เออ เอาอันนี้คลิปนี้ก็สิไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะคลิป2เนาะตอน2เนาะเดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งในอาคารดอกไม้อีกเด้อค่ะเด้อตอนต่อไปเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวจั่งมาพ้อกันตอนต่อไปนะคะสวัสดีค่ะทุกคน